สตาร์ทอัพ เก้าอี้สำนักงานสำหรับผู้บริหาร พนักพิงเป็นผ้าตะข่าย ระบายอากาศได้ดี ไม่อับชื้น ดีไซน์ S-Curve รองรับสรีระหลังได้เป็นอย่างดี พนักพิงศีรษะโค้งรับต้นคอ สามารถปรับระดับได้ ที่วางแขนผลิตจากพลาสติก PP แข็งแรง ทนทาน เบาะกว้าง นั่งสบาย บุฟองน้ำหนานุ่ม หุ้มด้วยผ้าเนื้อดี โช้คคลาส 3 ผ่านมาตรฐานการทดสอบกว่า 60,000 ครั้ง ปรับความสูงต่ำได้ตามต้องการ มีแกนปรับการโยกเอน และสามารถล็อกการโยกเอนได้ ฐานขาเหล็กชุบโครเมียม แข็งแรง ล้อ PU เคลื่อนที่ได้คล่องตัว ขนาดเก้าอี้ กว้าง 64 เซนติเมตร ลึก 63 เซนติเมตร สูง 115 เซนติเมตร ถึง 123 เซนติเมตร U-RO DECOR สร้างสรรค์ความแตกต่างที่เหนือกว่า